กราบสวัสดีครับวันนี้มาพบกับสารแล้วนะครับกับวันนี้เรามาทำอะไรกันเหรอครับอยู่ที่อยู่ตรงนี้วันนี้เรามาดูอาชีพคนไทยในซิดนีย์ครับเป็นอีกหนึ่งอาชีพของคนไทยในซิดนีย์ฮะอาชีพนี้เป็นอาชีพอะไรเหรอครับเป็นการส่ง home delivery ครับซึ่งการส่ง home delivery ขั้นตอนการทำงานเป็นยังไงวันนี้เรามาล้วงลึกกันว่าการส่ง home เป็นยังไงบ้างตอนนี้น้องเข้ามาอยู่ข้างๆผมแล้วครับผมนี่ครับผม
สวัสดีครับ
นี่ครับชื่ออะไรครับผม
เอ่อชื่อชื่อเพชรครับผมชื่อเพชรวันนี้
เอ่อ H E A T
C H
อ๋อ
เพชรไม่ไม่ใช่อาหารสัตว์นะไม่ใช่ <laughs> โอเควันนี้ได้โอกาสมาเป็นแขกรับเชิญก็ยินดีเป็นอย่างยิ่ง
เออ ใช่
โอเค วันนี้
วันนี้มี home แล้ว
วันนี้ตอนนี้ก็นี่คืออาหารของเราครับ ที่เราจะต้องส่งลูกค้า โอเค
ตอนนี้ใกล้หมดเวลายัง
โอ้อีกนานพี่อีกนานใช่ก็
อ๋อได้เดี๋ยวงั้นขับรถไปแล้วคุยกันไปดีกว่า
โอเค
จะได้ง่ายดีไปครับผมไปนี่คือมาถึงบ้านลูกค้าแล้วใช่ไหม
ไปครับ let's go ใช่ครับ เดี๋ยวเดินไปนิดนึงก็ถึงบ้านลูกค้าครับ
อ๋อ ตอนนี้วันนี้วันนี้ยุ่งหรือไม่ค่อยยุ่งเนี่ย
ปกติแล้ววันศุกร์เสาร์อาทิตย์จะเป็นวัน เอ่อวันที่ Delivery ยุ่งพอสมควรครับ ก็จะเป็นสามวันต่อ week วันธรรมดาไม่เท่าไหร่ครับ
อ๋อ
ก็วันนี้เฉลี่ยประมาณตกประมาณยี่สิบห้าใบ ใช่ครับ
อ๋อ
ก็วิ่งกันสองคนครับทำ
ได้อยู่นะ อ๋อโอเคสลับกันไปสลับกันมา
ใช่ ก็สลับกันไปสลับมา ก็ใครไปถึงร้านก่อนก็สามารถ
อืม
สามารถเอาหยิบออเดอร์ไปได้เลยครับ
ตามติดชีวิตเด็กส่งโฮมเมืองนอกออสเตรเลีย
Hello. Yeah, I'm here now. Yeah. Are you coming down? Okay. Okay, thank you. See you.
อันนี้คือลูกค้าลงมา
ใช่ครับปกติพอดีอินเตอร์คอมพังครับ เดี๋ยวลูกค้าบอกว่าลูกค้าลงมา
อ๋อ ตอนนี้น้องเขาก็เข้าไปกับลูกค้าแล้วตอนนี้ไปคิดเงินอยู่แล้วก็เรื่องการจ่ายตังค์กันอยู่นะครับเราไม่สามารถที่จะบันทึกภาพได้เพราะว่าเราเราไม่ได้รับอนุญาตจากลูกค้าว่าสามารถที่จะถ่ายได้อันนี้เราแค่มาติดตามติดชีวิตของน้องเขาว่าการส่ง home delivery ในซิดนีย์เป็นยังไงบ้าง เป็นไงบ้าง อันนี้ลูกค้าจ่ายเงินสดปะ
ใช่ครับ
อ๋อ
จ่ายเงินสดครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นเงินสด
อืมอ้าวแล้วถ้าจ่ายบัตรอะทำไงอะ
ถ้าจะบัตรก็สามารถโทร คือต้องบอกลูกค้าว่าต้องโทรเข้าไปที่ร้านครับแล้วก็
อ๋อ
บอก detail บัตร แต่ส่วนใหญ่ที่นี่ก็จะ take cash หมดครับ
อ๋อ
จะมันก็จะดีสำหรับ driver ส่ง home เพราะว่าเราสามารถได้ทิปบ้างจากลูกค้า
ทิปเยอะไหมที่นี่
ถามว่าทิปเยอะไหม ถ้าถ้าโซนนี้ผมตอบได้ว่าก็โอเคเลยครับ บางครั้งก็ยี่สิบดอลสามสิบดอลได้ครับ
อืม
ใช่
อ๋อโอเคอยู่นะเนี่ยทิปแต่ละวัน
ใช่ครับ
ไป
ไป
เรากลับไปที่ร้านนะครับ แล้วเวลาส่งส่งอย่างเงี้ย
ครับผม
เคยเจอลูกค้าแบบแปลกๆบ้างไหม
แปลกๆ ถ้าในเรื่องของปัญหา
อืม
ในการส่งก็มันส่วนใหญ่จะเป็นแบบบางครั้งลูกค้าออเดอร์มาแล้วใช่ไหมครับพอพอผมไปถึงบ้านลูกค้าอย่างเงี้ยบางทีลูกค้าตัวลูกค้าเองอ่ะไม่อยู่บ้านครับ
อืม อืม
อ่า บางทีก็อาจจะยังไม่กลับบ้านบ้าง ยังไม่กลับจากที่ทำงานบ้างก็คือออเดอร์ไว้ก่อน มันทำให้เราต้องรอ
อืม
อ่าใช่ครับเพราะว่าการส่ง
อ๋อ
Delivery ของของร้านอาหารนะครับ มันต้องเร่ง speed นิดนึง บางบ้านอาจจะมีสุนัข
อืม
ใช่ไหมครับสุนัขเราก็จริงผมเป็นคนไม่ค่อยกลัวสุนัขแต่บางครั้งด้วยด้วยเสียงหรือว่าด้วยด้วยขนาดตัวของสุนัขก็เราก็ก็กลัวบ้างบางทีครับ
อ่า อืม อืม
ใช่แต่ลูกแต่ลูกค้าก็คอยคอยคอยจับคอยอะไรไว้
เคยโดนหมากัดบ้างไหม
ไม่เคยครับพี่ไม่เคยครับผม
อ๋อ กัดก่อน
ผม
กัดมันก่อน
ผมวิ่งก่อนตลอด
<laughs>
<laughs> ผมผมวิ่งก่อนครับ
เป็นพี่นี่ใส่เกียร์หมานะ ถ้าวิ่งมาเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้พี่
ผลักประตูไว้ก่อน
ไม่คุ้มครับ
<laughs>
ถือว่าเป็นงานสบายงานหนึ่งครับใช่ขับรถไปส่งอาหารกับร้าน
อืม แล้ววันวันหนึ่งเนี่ยรายได้จากการส่ง home delivery พอที่จะเลี้ยงชีวิตในการทั้งเรียนทั้งทำงานในซิดนีย์นี่ได้ไหม
ครับผม ถ้าถามว่าพอไหมเออรายได้จุดเนี้ยสามารถเอามาช่วยช่วยในการค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันทั้งการกินค่าเช่าห้องใช่ไหมครับ
อืม อืมอืม
แต่ถามว่าก็ไม่ได้สามารถ cover ได้ทั้งหมด
อ๋อ
อ่าเราก็ต้องมี job อื่นที่ที่ช่วยเราด้วยครับ ส่วนเวลางาน
โห
อ่า ผมขอบอกเวลางานก่อนครับ
เออ
คือโดยปกติแล้วร้านอาหารไทยก็จะเข้างานประมาณห้าโมง
อืม
อย่างผมตัวผมเองนะครับ ร้านนี้ผมเข้าห้าโมงถึงสามทุ่มครึ่งอ่าครับ ถ้าเป็นศุกร์เสาร์จะเป็นสี่ทุ่ม
อ๋อ เวลานี้คือเป็นทุกร้านเลยหรือเปล่าหรือว่าบางเป็นแค่บางร้าน
เออเป็นแค่บางร้านครับบางร้านจะไม่เหมือนกันบางทีก็บางร้านก็ห้าโมงครึ่งถึงสี่ทุ่มใช่ก็ก็แล้วแต่ร้านครับ
อ๋อ
แต่ส่วนใหญ่จะบวกลบไม่เกินครึ่งชั่วโมง
อืม อ๋อ
ใช่ครับจริงๆก็ห่างกันไม่เท่าไหร่ส่วนกันเดี๋ยวผมขอแป๊บนึง
โอเค ไป เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราตามน้องเข้าไป เอาออเดอร์ก่อนไป ตอนนี้น้องเขาก็เข้าไปหยิบ home ใบใหม่มาละ น่าจะมี home นะผมว่า ก็เห็นน้องเขาบอกว่าร้านนี้เขา home ค่อนข้างที่จะยุ่งพอสมควรครับ วันวันหนึ่งนี่ก็หลักยี่สิบขึ้นเหมือนกัน แต่ช่วงนี้ก็ประมาณหกโมงเย็นก็น่าจะเริ่มเข้าละอ่ะออเดอร์น่าจะเริ่มเข้ามาละเดี๋ยวเราตามไปดูครับว่าน้องเขาทำอะไรบ้างเป็นยังไงบ้างโหได้มาสองใบเลย
ครับมาใหม่อีกสองใบครับ ก็มีมีพี่คนนึงเอาไปแล้วประมาณสองใบ ก็รอบผมก็อีกสองใบก็ผัดผัดกันครับ
อ๋อ อืม
ใช่โดยปกติก็เป็นประมาณนี้
คือ rate ค่า home นี่คือแบ่งตาม suburb เหรอ
ใช่ครับ โดยปกติแล้วระยะทางของการส่ง home จะไม่ค่อยไกลเท่าไหร่ครับ
อืม
ถ้าอยู่ใน area ที่ร้านกำหนดมาก็จะประมาณ สาม ดอลต่อต่อหนึ่ง
อืม
Delivery
อ๋อ
ใช่ครับ แต่ถ้าอย่างนอก area หรือว่าไกลกว่าเดิมเนี้ยก็แล้วแต่ suburb ที่จะใกล้ไกลก็จะชาร์จเพิ่มให้ครับ
อ๋อ แล้วแต่ร้านเขาจะกำหนดนะ
ใช่แล้วร้านจะหมดพี่ก็
อืม ไปต่อกัน
ร้อนแล้ว อีกหนึ่งปัญหาหลักๆเลยปริมาณรถครับ มันบางครั้งช่วงเวลาเย็นๆเอ่อ วันทำงานนะครับวันจันทร์ถึงศุกร์นี้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่รถติด ปริมาณรถคนกลับจากการทำงาน ก็จะเป็นอะไรที่เป็นปัญหาหนึ่งบางทีรถติดก็ take time ครับครึ่งชั่วโมงบ้างทำให้เราบางทีก็ส่งส่งส่งอาหารไม่ทันบ้าง สายบ้างแต่อย่างเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์น่าจะเป็นวันโอเควิ่งง่ายหน่อยครับ
เอางี้
ขับรถง่าย
อืม เอาอย่างนี้ถ้าส่งช้านี่เป็นยังไง
ส่งช้ามันจะมีเวลาบอกตรงหน้าออเดอร์ครับพี่
อืม
ว่าเรากำหนดเวลาประมาณ สี่สิบห้า นาที ห้าสิบ นาที
อืม
ส่วนใหญ่จะพอดีสายบ้าง
อืม
ห้า นาที ถ้าสายจริงๆ เราจะโทรบอกลูกค้าครับ วันนี้เราไปสายครับ say sorry ไปครับ
ตามน้อง ตามน้องไป
วันนี้ผมก็ไม่เคยมาส่ง
บ้านลูกค้าไม่เจอ เจอบ้านลูกค้า ตอนนี้น้องเขาก็กำลังคิดเงินกับลูกค้าอยู่ เราก็ยืนรอกันอยู่ข้างหลังไกลๆหน่อยลูกค้าด่าครับ เราต้องรักษาความเป็นส่วนตัวของลูกค้าไว้เดี๋ยวเขาว่าให้ ไป เย้เขาให้ทิปด้วยเหรอบ้านนี้
นี่ไง ราคาเอาอาหาร ร้อยสิบสาม ดอลนะครับ
เออ
ให้ driver มา ร้อยยี่สิบ ครับ
โอ้โหเจ็ดเหรียญ
ก็ ใช่ครับก็
โอ้โห บ้านเดียวนี่เจ็ดเหรียญ
ใช่ก็บางครั้งก็ อย่างบางวันก็ได้เยอะครับ บางวันก็ไม่มีเลยก็มี <laughs> เป็นจังหวะเป็นดวงไปครับ
อ๋อ อ๋อ แล้วแต่ลูกค้านะ
ใช่ ใช่ครับแล้วแต่ลูกค้า
ไป ต่อ ตอนนี้ก็ให้น้องเขาทำงานได้เต็มที่ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมไปเกะกะน้องเขา ช่วงนี้มันกำลังเป็นช่วงพีคช่วงยุ่งของของน้องเขา เดี๋ยวผมจะกลับมาอีกทีตอนที่ออเดอร์เริ่มจะจะเงียบละ เริ่มจะซาซาหน่อย เดี๋ยวผมกลับมาหาน้องเขาอีกทีหนึ่งแล้วแล้วก็มาถึงช่วงเงียบละ
ครับผม ใช่ครับเป็นช่วงที่เวลานี้ก็ประมาณสามทุ่มกว่าๆแล้วครับ
ช่วงนี้ อืม
ก็เป็นช่วงที่ไม่มีไม่มีเดลิเวอรี่ส่งแล้วครับ ก็เป็นช่วงที่เด็กเด็ก
อ๋อ
home อย่างเราก็นั่งรอครับ รอคิด home กลับบ้าน
ในร้านนี้ไม่ได้ช่วยอะไรใช่ไหม คือแบบว่าจัดโต๊ะเก็บโต๊ะหรือว่าทิ้งขยะอะไรอย่างนี้
เอ่อถ้าเป็นงานหลักๆเลยคือส่ง home อย่างเดียวพี่ คือเมื่อก่อนอาจจะมีบ้างครับ พับช้อน พับช้อน take away
เออคือหน้าที่เราโดยตรงหรือว่าเราเต็มใจช่วย
เป็นหน้าที่โดยตรงพี่
อ๋อ
ออเดอร์เริ่มเงียบเริ่มหมดแล้วก็เราก็เตรียมตัวอาจจะมีเวลานั่งเล่นนิดๆหน่อยๆครับเตรียมตัวคิด
อืม อืม
home
อย่างถ้าคนที่สนใจที่จะทำเขาต้องหางานยังไง
อย่างแรกเลยต้องมีรถครับ รถยนต์ก็ได้รถรถมอเตอร์ไซค์ก็ก็ได้ครับได้หมด
รถยนต์ อ่า
ถ้าผมแนะนำก็ผมคิดว่าสำหรับ home ร้านรถยนต์ดีกว่า
เออเอาไปได้หลายออเดอร์เออ
มันปลอดภัย ใช่แล้วก็เอาไปได้หลายออเดอร์บางทีแบบมันยุ่งๆนะครับเอ่อรู้สึกว่าความปลอดภัยนี่สำคัญที่สุด
คือการขับรถอะนะเพราะอุบัติเหตุมันก็เกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ
เกิดตลอดเวลาอ่านอกจากมีรถใช่ไหมพี่ใบขับขี่ที่นี่ใช้ใบขับขี่ไทยได้ครับ
เออ
ใบขับขี่ไทยได้ใบขับขี่ออสออสเตรเลียก็ได้ license นะครับก็คือใช้ได้สองอย่าง
อืม อืม
ส่วนการหางานเนี่ยไม่ยากครับที่นี่ออสเตรเลียจะมีเว็บหางานโดยตรงหลายๆเว็บเนาะพี่
อืม เออใช่
ทั้งนะตุยเอ้ยทั้งซิดนีย์ไทยก็ใช่
ใช่แล้วก็เหมือนจะมีหนึ่งช่องทางก็คือทางไลน์
ถูกต้องครับผมก็จะเป็นไลน์กลุ่มใหญ่ในไลน์ก็จะมีหลายกลุ่ม
หลายกลุ่มเลย <laughs> พี่เหมือนพี่เห็นมาประมาณ
กลุ่มใหญ่หลายกลุ่ม
สามสี่กลุ่มอ่ะแต่เต็มเต็มทุกกลุ่มเลยนะแบบห้าร้อย
ถูกต้องครับ
up ห้าร้อยคนนี่คือแบบเก็บเต็มทุกคน
ถูกต้องพี่ก็จะเป็นกลุ่มที่เอาไว้แชร์งานกันนะครับเวลาร้านไหนขาดคนหรือว่าต้องการคนทำงานก็จะจะบอก
อืม
detail เกี่ยวกับเกี่ยวกับการทำงานลงไปในในในกลุ่มไลน์เราสนใจก็สามารถอันนี้ได้ครับ
อืม
สามารถเอ่อติดต่อไปได้ อันนี้ก็เป็น basic เบื้องต้นในการในการหางาน home
แล้วเคยโดนตำรวจเรียกไหมเวลาแบบขับรถไปแล้วอยู่ดีๆตำรวจมาแล้วแบบเปิดไฟเรียกเราเงี้ยเพราะแถวนี้พี่เห็นตำรวจเยอะมากเลย
เคยครับ เมื่อสักเดือนที่ผ่านมาเนี่ยแหละพี่ ก็มันเป็นจังหวะที่วันสุดท้ายแล้ว
อืมอืม
จะกลับบ้านแล้วครับ ก็พอดีผมขับรถกลับร้านใช่ไหมพี่ แล้วพอดีว่าไม่ได้ระวัง อันนี้คือผมผมประมาทเองใช่เราไม่ได้หยุดตรงเส้น
อืม อืม
stop
อ๋
ใช่ไหมครับ มันจะมีเส้น
อ
stop อยู่แล้วเราไม่ได้หยุดแล้วตำรวจก็เลยเปิดไฟ
อืมอืม อืมอืมอืม
ตามหลังมาเลยพี่ ก็ก็โดนโดนปรับครับ
ก็ โอ้โห
โดนปรับเยอะด้วยครับ
เอ
<laughs> แล้วก็ปรับไม่พอแล้วก็โดนหักแต้มด้วย
อ โอ้โห
เพราะว่าการ
โดนหนักเลยนะประเทศนี้เป๊ะมากจริงๆคือแบบว่าเห็นแวบๆนี่แบบคือโดนละ
ถูกต้องครับโอ้ที่นี่ไม่กล้าเสี่ยงจริงๆพี่ แม้กระทั่งแค่เข็มขัดนิรภัยนะครับ
ใช่ อืมอืมอืม
คือแค่บางทีเราออกจากซอยอย่างเงี้ยครับเราลืมคาดอย่างเงี้ย
ลืมคาด
ถ้าตำรวจเห็นก็คือโดน
อืม โดนใช่ใช่เพราะพี่เคยเห็นรุ่นน้องพี่อยู่
โอ้ ปรับทั้งแต้มปรับทั้งตังค์ครับแต่โดนหนักครับ ก็ต้องเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังครับในการส่ง
อืม
home เนาะ เราใช้รถใช้ถนนทุกวันมันก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ประมาทไม่ได้ครับ
ใช่ใช่ แล้วก่อนที่จะมาทำโฮมเนี่ยทำอะไรมาก่อน
ผมก็มาใหม่ๆเนาะครับเราก็ไม่ค่อยรู้อะว่าช่องทางการทำงานที่นี่เป็นยังไงก็เข้าร้านอาหารเลยพี่ step แรกล้างจานเหนื่อยมากครับหั่นผักหั่นของที่นี่มันจะเป็นแบบล้างจานเนาะครับ
อืมอืม อืม ทำงานร้านไทย อืม
แล้วก็อองเทใช่ไหมครับ
ใช่
ทอดของทอดของกินเล่นอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็เป็นแบบยำสลัดใช่ไหมครับ แล้วก็ขึ้นจะเป็นเป็นผัดผัดอาหารให้ลูกค้า
ใช่ อืม
ก็อยู่จนถึงผัดอะพี่จนรู้สึกว่ามันไม่ใช่
อืมอืม
มันไม่ใช่ทางของเรา แล้วก็ตัวเงินมันก็อาจจะเยอะในระดับหนึ่งแต่มันมันไม่ตอบโจทย์เราเรารู้สึกว่าเราสามารถหาเงินได้มากกว่านี้
ใช่
ใช่ครับ เราก็เลยโอเค เราเลือกที่จะ ก็มีพี่สารนี่แหละที่แนะนำผมจำได้
อ๋อ
ผมจำได้เลย ไปไปไปกินเหล้าไปพี่สารเนี่ยอ่าโอเคงานนี้นะเออเอาเราสนใจไง
<laughs>
ออกจากร้านอาหารมาก็ใช้รถอย่างเดียวแล้วพี่ ใช้รถส่งอาหารก็ปรับเปลี่ยนไปตามช่วงกาลเวลาครับ
อืม ส่งโฮมแบบร้านไทยมาเนี่ยประมาณกี่ปีละ
ส่งมาได้ปีเดียวพี่ แล้วช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าหนาวแล้วพี่ค้าก็อาจจะไม่ค่อยสั่งร้านอาหารเท่าไหร่ก็แต่ก็ยังอยู่ในระดับที่เราโอเคครับ
ปกติโซน beach โซนหาดแถวนี้มันก็จะยุ่งตลอดเวลา
ถูกต้องครับ ยิ่งศุกร์เสาร์หน้าร้อนพี่ โอ้โหคนเยอะมาก
อืม
คนเยอะวิวดี
ยอด วิวดีนมโตโอ้โห
ตรงโต
นี่มีซอยหนึ่งอยู่ตรงนั้นน่ะยอดเลย
อะไรซอย
ถ้าเข้าไปนี่มันเป็นหาดมันเป็นหาดอยู่ซอยหนึ่งคือแบบตรงนั้นนี่แบบ
แลมเกตเหรอพี่
ใช่เอ้านี่รู้ดิ
เอาตรงเราเบาปะเออนั่นแหละโอ้โห้
เออโอ ย
แต่ตรงแลมเกตเอเวนิวนั่นแหละครับ
ละลานเลยละลานตาเลย
มันมันเป็น
สะบึ้มแบบอือหือ
มันมันเป็นถนนที่ติด beach กับ beach เลยครับติดกับทรายไงมันก็เลยเห็น
ใช่ แต่งตัวมาอวดกัน
เอ่อ
ชัดๆคือแบบเน้นๆเนื้อ
ผู้ชายก็ซิกแพคครับ
เนื้อนมไข่
เนื้อนม
เนื้อนมไข่
ไข่ ก็เป็นสีสันหนึ่งพี่
อืม
นะครับเราจะทำงานมันก็มันก็ไม่น่าเบื่อพี่
ใช่ใช่ แล้วอย่างอย่างเรามาทำอย่างเงี้ยสิ่งที่เราลงทุนกับต้นทุนเรื่องรถกับรายรายได้ที่เข้ามาอย่างเงี้ย
ครับ
ค่อนข้างที่จะโอเคไหมในในการที่จะต้องมานั่งซ่อมบำรุงรถแล้วก็เรื่องของรายได้แล้วก็น้ำมันน้ำมันเงี้ย
อ๋อ
คิดว่าคุ้มคุ้มกันไหมกับลง
สำหรับผมเองนะครับก็จะมีการแบ่งเงินไว้เลยพี่อย่างเช่นอ่าอย่างเรื่องต่อ
อืม
rego นะครับ rego ที่นี่มันเหมือนที่ไทยเรียกว่าอะไรนะพี่ต่อ
อืมอืม อ่าต่อทะเบียนเออทะเบียนใช่
ต่อทะเบียนอ่า เออที่นี่ก็มีเรียกว่า rego
อืม
ปีละครั้งหรือว่าหกเดือนครั้งใช่ไหมครับ
อืมอืม
เราก็จะผมก็จะมีการแบ่งเงินไว้ ทุกๆ week อ่าค่าน้ำมันอย่างเงี้ยเราก็จะมีการแบ่งไว้ทุกๆ
อ๋อ
week เหมือนกันเพราะที่นี่มันรับเงินกันเนี้ยเป็นรับราย
อืมอ๋อ อืมอืม
week นะครับก็จะมีการแบ่งเงินเป็นเป็นสัดเป็นส่วนไปครับ
อ๋อคือแบ่งกันเงินไว้แล้วว่าเออส่วนนี้คือส่วนนี้อ๋อโอเคเป็นการ
ต้องพี่ ใช่ครับ
manage เงินที่ดีเลยนะมีอะไรจะฝากถึง คนที่สนใจที่อยากจะมาขับ home delivery ไหมว่า ยังไง
ก็จริงๆแล้วที่เนี้ยที่ประเทศออสเตรเลียนะผมว่าคิดว่ามันมีงานหลากหลายให้ให้ให้เราได้เลือกนะครับ <laughs> Pardon?
What are you videoing for?
Uh, for YouTuber?
Uh, for my YouTube channel, yes, new channel.
What's your YouTube channel?
I make new channel. สารเสพติด
Oh, what's it for?
Uh, like a lifestyle in the
Oh, wow.
In the
Australia.
Australia, yeah.
Yeah.
Oh, we'll give it a follow. Yeah. We'll subscribe to you guys.
Yes, thank you so much.
Love you guys.
Yes, thank you.
Follow and subscribe.
Love you.
Thank you.
Give him a like and a comment.
Thank you.
Thank you. Have a good night.
You're welcome.
น่ารัก
ก็ friendly ครับฝรั่ง
แน่นๆใช่
แต่ก็น่ารักด้วย
แวะเข้ามาทักทายนะ ยังไงก็ฝากอะไรถึงคนที่สนใจที่จะอยากที่จะมาทำขับ home delivery
ผมคิดว่าประเทศนี้ออสเตรเลียนะครับเป็นประเทศที่มีงานหลากหลายยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่พรมแดนปิดนะครับทุกๆคนก็จะมีงานของตัวเองแหละครับแต่สำหรับผมในในฐานะที่เป็น
อืม อืม
delivery man อ่าอยากฝากว่าโอเค งานสบายเงินพอสมควร
อืม
ไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยเกินไป เราเราพออยู่ได้ก็ถ้าฝากก็คือ Delivery Man เนี่ยขับรถปลอดภัยทุกคนครับผม
โอเคครับครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ส่วนเราสองคนวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ